สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องตัวงานนะครับ Macbook Pro นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการตัวแบตเตอรี่ไม่สามารถ on ได้นะครับ อันนี้ช่างได้ทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมาเพื่อเช็คดูด้านในนะครับว่า จุดไหนมีปัญหานะครับ ก็พบนะครับคราบน้ำบริเวณ เมนบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของเมนบอร์ด A1708 นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูคล้ายๆกันกรณีนะครับ เพราะว่าบอร์ดรุ่นนี้มันจะหน้าตาใกล้เคียงกัน นะครับ ก็นะครับบริเวณตรงนี้นะครับโดนน้ำมาทีเนี้ย ทางช่างได้ทำการเคลียร์นะครับทำความสะอาดบริเวณตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็พบว่าตัว พอร์ตตรงนี้นะครับ ที่เสียบต่อเข้ากับแบตนะครับ โดนน้ำมาเยอะขี้เกลือแบบว่าติดแน่นเลยนะครับทำความสะอาดไปแล้วมันก็ยังจะ ไม่สามารถต่อ แบตเตอรี่ได้นะครับ มันก็เลยทำให้แบต on ไม่ได้ ทีเนี้ย ก็เลยทำการยกเปลี่ยนครับ ตัวนี้ไปนะครับ จะเรียกว่าพอร์ตที่มันติดอยู่กับเมนบอร์ดนะครับ พอหลังจากที่ยกเปลี่ยนตัวใหม่เสร็จก็ใช้งานได้ปกติเลย ตอนนี้แบตสามารถ on ได้แล้ว ไม่ต้อง เสียบสายชาร์จตลอดนะครับ นี่ตอนนี้ก็ชาร์จแบตเข้าปกติเลยนะครับ MacBook Pro นะครับ โมเดล A1989 นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มี MacBook นะครับ อาการเปิดไม่ติดสามารถส่งมาให้ ที่ร้าน Smile IT Service ดูได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือ Facebook Line ได้เลย สำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ